ดอกหนึ่ง แม่นอยู่ดอก
เห็ดระโงกบ่แม่นบ่ แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
แม่น แม่น
คือน้อยแท้
น้อยพู้น ดอกหนึ่ง ข้างหลังนี่
พู้น พู้น พู้น
เออ
เห็นนะ
ก็เห็ดระโงกน้อย นี่ทางนี้ เออ เก็บเอาก่อน เอ้ย เห็ดระโงกยังมาดอกน้อยแท้ <laughs> มันบ่สมบูรณ์บ่ <laughs> เออ เห็ดน้ำหมาก
มากับเสี้ยนได้กูเก็บเอานี่ คันมันเสี้ยนบ่เก็บได้
นี่ดอกหนึ่ง เห็ดนั่นแหละ คือดอกหนึ่ง เห็ดนั่นแหละ ดอกจุ่มๆ บ่มีอยู่ บานหมด
อิหยัง
บ่ เห็ดนั่นแหละ
ใส่
นี่ ดอกจุ่มๆ เห็ดหำฟาน
ดอกเลย
ดอกเหลือง ดอกเหลืองๆ เห็ดหำฟาน
เห็ดไข่บ่
แม่น ใต้ใบนะ ดอกนี้ มีแต่เห็ดอันนี้ละหลายเนาะ แก่ นี่ตัวนี้ ใช่ละ ดอกจุ่มๆ งามๆ ไปทางใดเบิด เงา เปิดออก
เห็ดถ่านบ่
เออ เห็ดถ่าน
คือขาว
คือขาว เห็ดถ่าน
เป็นคือดำ
เห็ดถ่าน มีเห็ดถ่าน เห็ดข่า เห็ดถ่านเป็นอย่าง
เห็ดถ่านนี่นะ
ตัวนี้แหละมันออกอยู่ตรงนี้
เกลือแล้วก็ นี่
เอาเลือกเลย อันดอกใดมันเอาได้ก็เอา มันเฒ่าเบิดแล้ว เฒ่าย้อนเกิดโดน
นี่กำลังงามนะ
เห็ดนาแหล่ เห็ดนางัว
เมื่อวานนี่พอดีเลย
เห็ดน้ำหมาก โอ้ย มันจะมันแก่เบิดแล้ว แต่ว่าหม่องแถวนี้แหละมันออกหลายทุกปี
บ่เอาดอก มันแก่แล้ว ล้างบ่ได้แล้ว
ดีๆ แหละ
เขาเอิ้นอิหยังวะ เขาเอิ้นเห็ดกอหลวงบ่
สิแม่น
ไต่ใบไม้พุ้นนะ โอ้ย มันล้มหลายแฮง
ลาวมันบ่ได้เอิ้นเห็ดกอหลวงดอก ลาวมันเอิ้นเห็ดน้ำหมาก โอ้ นี่ มันหก มันดอกยังไข่แน่อยู่นะ
บ่เอาดอก มันคือกันเบิดนั่นแหละ มันบอกว่าเพิกเป็นที่ขี้ดินเลยนะ นี่ มาหาที่เบิด พูนตายอยู่พูน โอ้ เห็ดไข่อันเดียว กำลังบานเลย แม่นบ่ แม่นอิหยัง เห็ดหยัง
เห็ดไข่แหละ เบิ่งบ่ดีก็บ่เห็น มันอยู่ใต้ใบไม้ ฮะ โอ้ ได้ดอกหนึ่ง มันแต่เห็ดเฒ่า มาบ่ทันมัน มันเฒ่าก่อน
ตัวนี้ใหญ่แฮง ล้มเฮ็ดละงางเลย
หกนำแหม คันเป็นแปนนี่ โอ้ย เกิดดีโพดเห็ดนี่ มันหกแฮงคักโพด
มันเกิดห่างๆ นะ
เออ
ดอก สองดอก
ปีนั้นไฟไหม้มันเกิดดีแฮงในแถวนี้
หมดแล้วนะ
เข้าแล้วครับ เห็ดละโงกบ่ได้กินมันดอก เห็ดหยังน้อนี่เนาะ เออ เห็ดละโงกเหลือง สองดอก
เห็ดหยัง เห็ดงอก แม่นเห็ดระโงกบ่ เออ เห็ดเนี่ย นี่เอาบ่นี่
เอาเบิดนั่นแหละเห็ดน่ะ นั่นน่ะดอกนึง เบิ่งแน่นี่
นี่เห็ดถ่านนี่
เป็นเห็ดถ่านนั่น
เห็ดถ่านนั่น
ใส่นั่นนี่ ใส่ใบ
เป็นเห็ดระโงก
บ่แม่น
มันเน่าแล้ว
โอ้ ดอกดินหลายแฮง นี่แม่นเบิดดอกดิน โอ้ หลายอีหลีดอกอันนี้ เขาว่ากินได้เหรอ โอ้ ดอกดินกินได้ ยองใส่มาเข้า เข้ามาบ่ ใส่ข้าวนึ่ง ดอกดิน ใส่ข้าวนึ่ง เอายองๆ มันเป็นข้าวบ่
เออ ดอกมันออกเป็นสีม่วงออก
อ๋อ เป็นสีม่วง อ๋อ ดอกดิน เคยเห็นในโทรทัศน์ดอก เห็ดหยังบ่
ไข่บ่
เห็ดไข่เหรอ ไข่ ดอกดิน โอ้ ดอกดินหลายแฮง ว่ามีราคาแท้ นี่ดอกนึง ดอกเห็ดไข่ดอกนึง บ่ มันก็มาคือกันนั่นแหละ อันนั้นดอกดินนั่นเคยเห็นบ่ ที่ว่ากินได้ ดอกดินน่ะ ที่เป็นดอก นั่น อ๋อ ไปพูดแล้ว
<laughs>
ดอกจุ่ม โอ้ โอ้ นี่ก็กินได้คือกันนะนี่ เห็ดอิหยังเขาเอิ้นนี่ เนี่ย เห็ดฝอยบ่ เห็ดหยัง มันเป็นฝอยๆ โอ้ หลายอยู่ นี่ ขึ้นหลายเห็ด นี่ดอกหนึ่ง เห็ดข่าบ่
โอ้ย ดอกนี้ เห็ดกอหลวงมั้ง
นี่ เดี๋ยวก่อน ออกห่างๆ ทางนี้บ่ค่อยมีปานใด นี่ดอกน้อยๆ นี่ ขาวๆ นี่ แม่นแล้วเนาะ เป็นเห็ดไข่แหละ ดอกจุ่มๆ สั้นยางมาทางพี้ ทางตะเว็นออก เบิ่งเห็ด ต้นอันนี้ดอกดินบ่ เขาเอิ้นดอกดิน ดอกดิน ว่ากินได้มันแม่นบ่ เนี่ย เป็นดอกดินว่ะ ทางฝั่งลาวหลาย เออ ฝั่งลาวหลาย เขาว่ากินได้ แต่ว่าทางฝั่งไทยบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้กิน เห็ดอันนี้ อันดอกอันนี้ ว่าขายได้ ได้ราคา ราคาดีนำว่าซั่นหรอ แม่นบ่ นี่ดอกดินเนาะ เออ งามแฮง โอ้ หลาย แต่บ่มีคนกิน บ่มีคนเก็บไปขาย แต่เคยเห็นอยู่ทางฝั่งลาวพุ้นละหลาย ดอกอันนี้แหละ ดอกดินนี่แหละ เคยเบิ่งอยู่ในยูทูบ มันแม่นอันเดียวกันบ่กับทางฝั่งลาว น่าสิแม่นเนาะ เคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์ในยูทูบ อันเดียวกันเลย บ่กล้ากิน หลายแฮง เต็มเลย ดอกเป็นสีม่วง ออกสีม่วงม่วง กำลังเกิดงามๆ นี่ออกใหม่ๆ เลยนี่ ดอกดิน เห็นเขาทางฝั่งลาว เห็นเขาเก็บไปขาย บ่ฮู้ฝั่งไทย บ่ฮู้กิน บ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบใด โอ้ งามแฮงนี่ ดอกดิน ดอกสีม่วง ทางฝั่งลาวเขากินได้ แต่ทางไทยบ่ฮู้กินกัน บ่ฮู้ว่าทางใดเขากินกัน เห็ดอันนี้ บ่แม่นเห็ดเป็นดอก ดอกดิน บ่มีคนกินน่ะ กินบ่เป็นน่ะ งามนำแหมดอกดิน
ลงไปมองเป็นแฟนพุ่นนะ
ไส
ลงว่ะ
ไป ไป
ลงไปทางวัดพุ่น
ทางวัดกับทางพี่ดี
ไส
พี่ดี
นั่นแหละ นี่ย่างเอา
แต่ป่าฮก ทางน้ำตก มีแต่เสียงคนมาหาเห็ดหลาย รถมาหาเห็ด นี่วัดภูดินสอ ครับ ขึ้นไปพู้นแหละ วัดภูดินสอ ตรงนี้จะเป็นน้ำตก น้ำป่า เคยถ่ายคลิปมาแล้วล่ะเทื่อหนึ่ง น้ำตก น้ำไหลมาทางพุ้น เป็นน้ำป่า ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนตาจู ไปทางพู้น ขึ้นไปหาเห็ดทางเทิง เทิงเขาเทิงพู้น จะลงมา ลงน้ำ ได้แล้ว สรุป เก็บเห็ดป่ามื้อนี้ได้ส่ำนี้ บ่ได้ ได้อยู่แกงหน่อยนึง เห็ดบ่ออก ออกบ่หลายนะครับ มีส่ำนี้แหละ เห็ดบ่มีเห็ดระโงก เห็ดระโงกบ่ออก มีแต่เห็ด เห็ดนาแล เห็ดน้ำหมาก แล้วก็เห็ดไข่ แล้วก็มีเห็ดอิหยังแหน่ผสม หลายอย่างหลายแนว สรุปแล้วก็คือได้แค่นี้ ได้อยู่แกงหน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ถูกใจยังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดเลย กดหยุดเลย